สวัสดียามมื้อแลงจากคลิปนี้กีมาแจ้งเรดาร์ตรวจฝนของภาคอีสานตอนบนและตอนล่าง ตรวจเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีเนาะบอกเลยว่าหลายอำเภอคักมีฝนกระมัดระวังเด้อพี่น้องมาเบิงที่อีสานตอนบน หมายเลขหนึ่งตรวจพ้อกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนักกลุ่มฝนลดลง ปกคลุมพื้นที่อำเภอวาริชภูมิอำเภอพังโคนอำเภอภูพานอำเภอโคกศรีสุพรรณอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครอำเภอเมืองอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามอำเภอยางตลาดอำเภอสหัสขันธ์อำเภอกำมะลาไสยอำเภอสมเด็จอำเภอหน้ามนอำเภอดอนจานอำเภอร่องคำ อำเภอห้วยผึ้งอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอท่าอุเทนอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารอำเภอศรีสมเด็จอำเภอเมืองอำเภอจังหารอำเภออาจสามารถอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอกุดชุมอำเภอทรายมูลอำเภอเมืองอำเภอคำเขื่อนแก้วอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรอำเภอศิลาลาดอำเภอราศีสไลยอำเภอบึงบูรอำเภอโพธิ์ศรีสุพรรณอำเภออุทุมพรพิสัยอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษขอโทษขออภัยหลายๆจะอ่านติดๆขัดๆเนาะ อำเภอชุมพลบุรีอำเภอจอมพระอำเภอเมืองอำเภอเขาศรีนรินทร์จังหวัดสุรินทร์อำเภอศรีดาอำเภอประทายอำเภอห้วยทันแหลงอำเภอชุมพวงอำเภอเมืองอำเภอหนองบุญมากจังหวัดโคราช อำเภอสตึกอำเภอกระสังอำเภอหนองหงส์อำเภอหนองกีอำเภอนางรองอำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์หมายเลขสองตรวจพ้อกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนักกลุ่มฝนลดลงปกคลุมพื้นที่อำเภอนายูงอำเภอหนองหานอำเภอประจักษ์ศิลาคมอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีอำเภอท่าลีอำเภอเมืองอำเภอวังสะพุงอำเภอภูหลวงอำเภอหนองหินอำเภอปากชมอำเภอนาด้วงอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิอำเภอเขาค้ออำเภอเมืองอำเภอหนองไผ่อำเภอบึงสามพันอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์จ้าต่อกันที่อีสานตอนล่างตรวจเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีกลุ่มฝนอ่อนอยู่ในเขตอำเภอยางตลาดอำเภอสมเด็จอำเภอห้วยผึ้งอำเภอกุชินารายอำเภอเขาวงอำเภอร่องคำอำเภอกำมะลาไสยอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอศรีสมเด็จอำเภอทวัดบุรีอำเภอพนมไพรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญอำเภอศรีขอรภูมิอำเภอลำดวนอำเภอสังขระอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์อำเภอเดชอุดมอำเภอเคืองในจังหวัดอุบลสปป.ลาวและกับประเทศกัมพูชากลุ่มฝนปานกลางอยู่ในเขตอำเภอปทุมราชจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอไซมูลอำเภอคำเขื่อนแก้วอำเภอมหาชนะชัยอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรอำเภอศิลาลาดอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษอำเภอดอนมดแดงอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีสปป.ลาวและกัมพูชากลุ่มฝนหนักอยู่ในเขตอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอชุมพลบุรีอำเภอท่าตูมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์อำเภอกันทรลักษ์อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษสปป.ลาวและกับประเทศกัมพูชาระมัดระวังกันเด้อพี่น้องมองได้ที่ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้คลิปนี้กี่ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย